กิจกรรมความเพียรไหว้ครู68 21 กุมภาพันธ์ ครั้งที่49 ตอนที่2บทที่8บทสวดปัญจโคสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา อาราติยังวิหารติอิสิปตเนมิกตเยนะโคภควาปัญญวัคคีเยภิกขุอมันเตสิ เอวเมภิกขเวอันตาปะปะทิเตนะ เสวิตาภายโยจายังกาม สุกามาสุขาริกานุโยโกหิโนกัมโมโกพุทธนิโกอาสาลิโยอันต สัจจิโยจายังอัตตกิลมาทุโยโกทุโกอนาลิโย อนันทสันติโก เอเตภิกขเวอุโภอันเตอนุต ธัมมามัชฌิมาปฏิปภาคถาคเตนะอาภ ภิสัมพุทธาจักขกรณีหนะกรณีอุปสมายะ อภิญญายะสัมพุทธายะนิพพานายะสังวัตติ กัตตมาจัสสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปภาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณียากรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะ สังวัตติอายะเมวะอริโยอัฏฐาคิโกมะโขเสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมากัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมายาโม สัมมาสติสัมมาสมาธิอะทัง ยังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปภาคถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักข กรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขาอริยสัจจังชาติปิทุกขา ลาปิทุกขามลายัมปิทุกขา โลกาปริเทวะสุหโรมนัสสุปยาสาปิทุกขายัมปิเยปิ สัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิจานาลาปฏิตปิทุกขัง สังกิเตนะปัจจปาทานกาตาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาภโนภวะวิวานันติระสหมตาตลาตตาปนาตินิส ยาติทังกามตัณหาภวะตัณหาภิวะวาตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรโธอริยสัจจังโย ยันทายเวทนายะอิ เส วลิกะหิโล โกจะโทปฏิเนสโกมุนิอาลโยอิทะโขปนาภิกขเวทุกขานิโรธาคามีนีปฏิปทา อริยสัจจังยะเมวะอริโยนิโกมะโขเร ยะทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโวสัมมายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง ทัพปฏิญาณังทัพปฏิปัญญาทัพปฏิวิชาทัพปฏิอาโลโกทัพปฏิตังโขปานีทังทุกขาอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพปฏิญาณังทัพปฏิปัญญาทัพวิชาทัพปฏิอาโลโกทัพปฏิตังโขปานีทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิ อาโลโกอุทาปฏิอิทัง ทุกขัง สมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเม สุจักขุงทัพปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกเทติตังโขทัติโส ทุกขาสมุทัยโยอริยสัจจังวายันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโขปานีทังทุกขาสมุทัยโย อริยสัจจังวาหิตันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิอิทัง ทุกขานิโรโทอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโขอุทาปฏิ อุทา ตังโขปานีทังทุกขานิโรโตอริยสัจจันตันติภิกขเมภิกข ปุเพอริยสัจสุตาธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิ ปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโขปานีทังทุกขานิโรโตอริยสัจจันอันติกาตันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิอิทัง ทุกขานิโรธาคมีนีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโข ปานิทังทุกขานิโรธากมีนีปฏิปภาริยสัจจังภาเวตันพันติเมภิกขเวปุเปอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณัง อุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโข ปานิทังทุกขานิโรธากมีนีปฏิปภาริยสัจจังภา วิตันติเมภิกขเวปุเปอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิยาวะกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตวาสกากลังยถาภูตังญาณทัสนังนาสุวิสุทังโหติเนวะตาวะหังภิกขเวเทวเกโลเกสมะเกสมะเกสสันนานะปามานิยาปชายะสเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปยาสิงยโต จะโขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจจันเสสุเอวันติปวัตตังทวาสกาลังยะถาภูตังญาณทัสนังสุวิสุทังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเว สเทวเกโลเกธรรมเกธรรมเกรัตนาหานิยาปชายะอเทวมานุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปยาสิงญาณจาปนาเมหัตนังอุตตมติอุตตา อุปทาเปวิมุตติอายามติตาจาตินันทินานิปุนันวะโวติอิทามะโวจะภควาอัตมนาปจาวะกิยาภิกขุภะ ภะคะวะโตภาสิตาอภินันตุวิมันตติปนาเวยากาลาสติมัจจามะเออายสโมโกธัญญา สวิราจาวิจามลังอธรรมะจักขุงอุทาปฏิยกจิสมุตยัง ธัมมังสัพพันตังนิโรธามติติปวัติเตจะภะคะเว ทักขวตาธัมมะจักเกกุมมาเอวาสามนุสาเวสุงอปะภะคะวตาปรณติยังอิติปตเนมิกตเยอนุตลังธัมมจักกังภวติตังอปะวิวัติยังสัมมาเนนะวาภามเนนะวาเทวนะวามาเรนะวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกันตมัต ติกุมมานังเดวนังตตตวาตนุมาราชิกาเทวาตตตุมาเวสุงจตุมหาราชิกาเทวนังตตุตวาสิตาเทวาตตตุมาเวสุงเทวานิสนังเทวนังตตุวายามาเทวาตตุนาเวสุง ยามนังเทวนังตตตุวาตุติตาเทวาตตนุนาเวสุงตุติตานังเทวนังตตุวานิ มาราสีเทวาสันุมาเวสุงอิสนุมาราสินังเทวนังสัตวาปาริมิตัตตะ หติเทวาตตามุมาเวสุงปตตินิวสาทาติวตีนังเทวาตตวาบามัมมิกาเทวาตตุมาเวสุงเอตัมภควตาปลนติยังอิติปะเนภิกขตเยอนุตลังธรรมจักกังปวัติตังอภปวัติยังสัมมาเนนะวาบัมมะเนนะเทวาเทวะเนวะวามาเลนะวาพรมุนาวาเคนะจิวโลกัสมิติอิติหาเทนะตถานะเสนะวุถุเตนะยาวะพรหมโลกาตโตวะพุทธัจจติอยัญญาตถาอัตติโลกาตตาสังกัมปีสัมมกัมปีสัมปเวทิอัตมโนชโลลาโอภาโสโลเกปราอโหสีอนิกัมมเวเทวนังเทวานุภาวังอัตโขภควาอุทานังอุทาเนสีอัญญาสีวัตโกโกทัญโยยัญญาสีวัตโกโกทัญโยติอิติหังอายมโตโกทัญญันสาอัญญาโกทัญโยเตวานามังอโหสีติ